มาเลย เอาไปเห็นใยแมงมุม พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ว่าลงไป ครับ บรรยากาศบัวลอยว้าวมีผีด้วย สวัสดีครับ
ห้าเดือน
สวยจังเลย
แมวใหญ่ แม่มันโตส่ำหมาว่าซั่น
โอ้ อาหารนะครับ พี่ก้อยครับผมสบายดีครับพี่
บ่สบาย
<laughs> ออกกำลังกายได้ไหมล่ะ ฟันได้สลอดลายเงินนะ ยาว ได้มวนจัดเลยครับผม จากต้นไปเลยนี่นี่โอ้ย กระหล่ำก็มี ถั่วก็มี ถั่วนี่มัดไว้ให้เลยสวัสดีครับผม เดี๋ยวเทสอีกครั้งก่อน อืม ว้าว พริกลงไป กินเผ็ดมากครับผมพอดี <laughs> ซอสพริกโหลมากเลย ต้มสายชูเทียม โอ้ยไข่ไข่ไข่ ชิมด้วย มัน อ้าวลูกชิ้นแซ่บมากเลย นะคลุกเลยครับผม อ่าจะลองกินกับส้มโอครับผม อืมหวาน มากไม้มหาศาล <laughs> มีด กินไง มาเลย อื้อหือ เอาไปเห็นใยแมงมุม พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว หืมเจ๋งจับมาก อื้อหือหวาน ขึ้นดัก <coughs> หืม ครับ ทุกวันนี้เขาทำกันอย่างนี้ส้มโอ นี่ครับเขาจะตัดเป็นแว่นเป็นแว่นตรงนี้ครับเช่นกินง่ายทุกมื้อนี้แล้วก็ กินเลย หืม มายุ่งกับก๋วยเตี๋ยวเลยส้มโอแซ่บดีครับผม พันทองดีท้องเคอยู่ป่ะครับหยอก ไอ้ถ้วยนี้คนที่มัดให้เป็นมัดจังซี่เลยครับผมน่าจะมัดต่อคนหนึ่งคน แล้วจิ้มกะปิเลย ภาษาใจ ลงไปตักเส้นเลย โอ้ย เหี่ยเบิดละ กินทั้งยางไปเลย สดแต่น้ำก็แบบสุดยอดแล้วครับผม เดี๋ยวเจ๊ติ้กนะครับ เนื้อครับ เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ เดี๋ยวแต่เนื้อคนใส่เลย หมูแตงครับเนื้อ ยำลูกชิ้นด้วยหนึ่งลูก โอ้โห เราเซียนทำ เส้นอยู่แล้ว เอาเลยครับ นี่ครับทำเส้นเป็นข้าวผัด เดี๋ยวทางเขย่าไหม เซียนเก่าอ่ะ โอ้โหหอมมากเลย มาจากเหนือไหมนี่ครับนี่ คอลลาเจนดอก น้ำลิ้นจี่ลงไป
เตอร์โบนี่เอง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ถ่ายอยู่มา
พี่น้องเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
เฮ้ยไหนสบายดี
กินกับกินกับน้ำวันนี้อร่อยไหม
เมื่อได้กินยังกินก็โง่บอกไอ้
เว้ยมันกับนี่
โซโอโซโอ แกถ่ายอยู่แกถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ครับ ลงไปเลย แช่เลยครับ นี่ น้ำจิ้มจิก๋วยเตี๋ยวครับผมมาจิก๋วยเตี๋ยวให้ดูครับ พักไว้ประมาณหนึ่งก่อน เอาขึ้นมาเลย มา
บ่บ่ยิ้มอยู่
ทีเด็ด พริกเจติก
ก็คุณเลย
เอ้า ที่ข้างๆนี่เขายังไม่คลอดเหรอ
ทอดแล้วทอดวันที่สิบ
ก่อนหน้านั้นยังไม่คลอดเหรอ ที่ปิดปิดร้านไปอ่ะ
อื้อหือ
จะทอดวันที่สิบไม่รู้ ทอดวันที่สิบ
เรารู้ว่าแกไปลาคลอดมาแล้วก่อนหน้านั้นที่ปิดร้านไป
โอ้ยกับมีอีกอันเด็กคนอีกง่ายปี
โอ้บอก
ลูกสองคนออกเดือนเดียวกัน
คนละปี
คนละปี
หนูก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะ
แบบโคเรีย